สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาเที่ยววัดเขาถ้ำบ่อปลานะ แต่เขาเขียนสำนักสงฆ์ พอดีเราขับรถจะไปเที่ยวที่อื่นแล้วผ่านมาเห็นเป็นถ้ำๆเราก็เลยสนใจอยากจะ เข้าไปดูเนาะว่าวัดที่มีถ้ำเป็นยังไง ตรงนี้เป็นปากทางเข้า ลุงคนนี้เขาจะเป็นไกด์นะ ค่อนข้างจะ ทำให้เราสับสนในการเดินถ้ำอยู่พอสมควรนะ เขา พาวนชี้แนะนำเร็วไปหน่อย เราถ่ายตามแทบไม่ทันทุกคนแล้วก็ เร่งเราเดินมากเลย ก็เอาเก็บภาพวิดีโอเท่าที่ได้นะทุกคน โดยรวมประมาณนี้นะทุกคน ชมกันไปเรื่อยๆทุกคน นี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นการเอาแม่มาทรมานหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้แม่เรา ก็ 74 ขวบแล้วนะทุกคน ก็ยังเดินแข็งแรงอยู่ ในส่วนนี้เป็นโถงสุดท้ายนะใหญ่สุดแล้วทุกคน ก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตำนานพญานาคอะไรไม่รู้นะ ลุงเขาว่าอย่างนั้น จุดนี้เราตั้งชื่อเองว่าสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้านะทุกคน มันเอาซะเราเกือบรอดเข้ามาไม่ได้ทุกคน ตอนที่เราเข้ามานี้แล้วหนักเราอยู่ที่103กิโลนะทุกคน พอดีตัวเรามากๆเลย โอเค ยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวนะทุกคน วัดเขาถ้ำบ่อปลาหรือสำนักปฏิบัติธรรม บ่อปลานะทุกคน แล้วเจอกันใหม่